สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาชม สวนไผ่กิมซุงครับ อายุหนึ่งปีครับ ผมปลูกไว้ห้าสิบต้นครับเหลือประมาณสามสิบห้าต้นครับโดยประมาณครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตายไปสิบห้าต้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขยายใหม่ครับ นี่ครับหนึ่งปีครับ ผมปลูกก็ ไม่ได้ดูแลสักเท่าไหร่ครับปลูกปีที่แล้วครับให้ฝนดูแลให้ครับ ดูครับเพื่อน โอเคครับ ผมว่าตัวเร็วครับ รออีกสักหน่อยครับไว้ลำสักสามสี่ลำครับเดี๋ยวก็กินหน่อแล้วได้แล้วครับกิมซุงครับ กิมซุงครับหรือไผ่ตรงลืมแรงครับ เพื่อนๆ คนไหนยังไม่ปลูกก็ รีบหามาปลูกติดบ้านไว้ครับ สองสามกอก็ได้ครับ ผมเหลืออยู่ประมาณสามสิบห้าต้นครับ โดยรวมก็สมบูรณ์ครับ เพื่อนๆคนไหนจะปลูกก็สอบถามผมได้นะครับปลูกไม่ยากครับ ปุ๋ยแทบไม่ต้องใส่ครับใส่ขี้วัวขี้ควายเฉยครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้ เพื่อนๆคนไหนสนใจปลูกก็ สามารถ สอบถามคอมเมนต์กันได้นะครับ วิธีการปลูกครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลูกติดบ้านไว้ครับไม่เสียหายครับ กิมซุงครับ โอ้ ฝนมาแล้วครับเพื่อนๆฝนตกแล้วครับ ผมก็ ให้เพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อจะให้ผ่านกด YouTube ไป เร็วๆครับ นี่นะครับเพื่อนๆใครชอบเกษตรครับ ติดตามผมได้ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่อง YouTube บอสครับ Channel ครับ นี่นะครับเพื่อนๆใครสนใจปลูกก็ คอมเมนต์ ทักทายกันเล่นๆก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศรอบๆครับเพื่อนๆฝนตกมาแล้วกันเพื่อน นี่ครับ ข้างๆก็ปลูกข้าวครับ หว่านข้าวครับ ครับเพื่อน โอ้ แดดออกฝนตกครับเพื่อนๆ บรรยากาศบ้านนอกเราครับสวยงามเสมอครับ โอเคครับเพื่อนๆฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝนตกแล้วครับ บ๊ายบาย